สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหรรษาคราฟต์ค่ะ คลิปนี้นุ้ยจะมาแบ่งปันวิธีการเย็บโดนัทมัดผมแบบง่ายๆค่ะ ก่อนที่จะไปดูขั้นตอนการทำนุ้ยฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ กดติดตามหรรษาคราฟต์ในทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นช่อง YouTube แฟนเพจ Facebook IG และ TikTok ค่ะ พร้อมกันแล้วเราไปเตรียมอุปกรณ์และลงมือทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นมาเตรียมวัสดุอุปกรณ์กันค่ะ มีผ้าค่ะ เพื่อนๆจะใช้ผ้าแบบไหนก็ได้ตามความชอบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผ้าคอตตอน ผ้าซาติน ผ้าไหมอิตาลี ผ้ายืดหรือผ้าชนิดอื่นๆก็ใช้ได้เหมือนกันค่ะ ในคลิปนี้นุ้ยเลือกใช้เป็นผ้าคอตตอนร้อยค่ะ วัสดุอุปกรณ์ต่อไปยางยืดค่ะ ยางยืดก็เหมือนกันนะคะ เพื่อนๆสามารถเลือกใช้ได้ตามความชอบ ไม่ว่าจะเป็นยางกลมหรือยางแบนค่ะ ส่วนใหญ่นะคะนุ้ยจะใช้เป็นยางแบนขนาดประมาณ 5-8 มิลค่ะ ต่อไปด้าย ปากกาเขียนผ้า ไม้บรรทัด กรรไกร เข็มหมุด เข็มกลัด และเข็มเย็บผ้าค่ะ เตรียมวัสดุอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วมาตัดผ้ากันเลยค่ะ ตัดผ้ากว้าง 12 เซน ยาว 75 เซน 1 ชิ้นค่ะ หากเพื่อนๆอยากให้โดนัทของเราฟูมากกว่านี้ ก็ให้เพิ่มความยาวผ้าอีกนะคะ เพิ่มเป็น 80 เซน 90 เซน หรือ 100 เซนก็ได้ค่ะ ยิ่งเราเพิ่มผ้าเยอะขึ้น โดนัทของเราก็จะฟูมากขึ้นค่ะ จากนั้นพับผ้าทบครึ่งให้ด้านถูกประกบเข้าด้วยกันค่ะ กลัดเข็มหมุดริมผ้าด้านข้างไว้ค่ะ นำไปเย็บโดยใช้ความกว้างตะเข็บจากริมผ้าเข้ามา 1 เซนค่ะ เย็บเสร็จแล้วเลื่อนผ้าให้ตะเข็บมาอยู่ตรงกลาง และพลิกด้านที่มีตะเข็บกลับลงไปด้านล่างค่ะ จากนั้นในส่วนของริมผ้าด้านบน ให้พับผ้าทบเข้าหากันมาไว้ตรงกลางในลักษณะนี้นะคะ ส่วนผ้าด้านล่างให้จับริมผ้าทั้งสองฝั่งอ้อมขึ้นมาประกบเข้าด้วยกันแบบนี้ค่ะ จัดให้ริมผ้าและตะเข็บของทั้งสองฝั่งตรงกันค่ะ และกลัดเข็มหมุดให้กึ่งกลางตะเข็บติดกันไว้กันผ้าเคลื่อนค่ะ จากนั้นนำไปเย็บรอบโดนัทโดยใช้ความกว้างตะเข็บจากริมผ้าเข้ามา 1 เซนค่ะ สำหรับวิธีการเย็บเมื่อเราเย็บมาจนสุดริมผ้าแล้ว ให้เพื่อนๆดึงผ้าด้านในออกมาแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็จับริมผ้าทั้งสองฝั่งประกบกันให้ริมผ้าเสมอกันแล้วเย็บต่อนะคะ ให้เย็บแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะใกล้บรรจบกับจุดที่เราเริ่มต้นค่ะ เย็บมาจนใกล้บรรจบกับจุดเริ่มต้นเราจะไม่เย็บจนหมดนะคะ ให้เว้นช่องไว้ประมาณ 3-4 เซนสำหรับเป็นช่องกลับผ้าและสอดยางยืดค่ะ เรียบร้อยแล้วกลับด้านถูกออกมาตามช่องที่เราเว้นไว้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราจะใส่ยางยืดนะคะ ให้ตัดยางยืดยาว 20 เซน 1 เส้นค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการเพิ่มความแข็งแรงทนทาน ให้เพิ่มความยาวเป็น 40 เซนค่ะ ตอนใช้งานก็ให้พับยางทบครึ่งแบบนี้นะคะ จากนั้นใช้เข็มกลัดกลัดติดกับปลายยางยืดและร้อยเข้าไปในช่องที่เราเว้นไว้ค่ะ ร้อยยางเสร็จแล้วจับปลายยางทบกันและมัดผูกปมให้แน่นค่ะ ใส่ยางยืดกลับเข้าไปด้านในผ้าและนำไปเย็บปิดช่องกลับผ้าค่ะ เพื่อนๆจะใช้วิธีการเย็บด้วยจักรก็ได้นะคะ ส่วนนุ้ยอยากให้ชิ้นงานออกมาเรียบร้อยนะคะ นุ้ยก็เลยจะใช้เข็มเย็บผ้าเย็บแบบสอยซ่อนได้ค่ะ โดนัทมัดผมแบบง่ายๆก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หากเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้นุ้ยฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ กดติดตามหรรษาคราฟท์ในทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็นช่อง YouTube แฟนเพจ Facebook IG และ TikTok ค่ะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ